ตัวนี้เป็นเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้เนาะที่ว่าทำเป็นสลับโหมดให้ทั้ง AUX และ ยู เอส เอ่อแล้วก็บลูทูธนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมลองให้นะครับ
Bluetooth mode.
คือตอนนี้เป็นเป็นบลูทูธโหมดอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเสียบสาย AUX นะครับเนาะนะครับ แต่เราเสียบสาย AUX มันจะยังไม่เปลี่ยนโหมดนะครับ เราต้อง เปลี่ยนกดเปลี่ยนโหมดนะครับ
A U X mode.
นี่นะครับ กดเปลี่ยน
Bluetooth mode.
เรียบร้อยนะครับผมนะครับ ตัวนี้เป็น สวิตช์สลับโหมดนะครับ
A U X mode. Bluetooth mode.
โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ ช่างจะส่งให้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ